สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่ปุ้มนะคะ ผู้จัดการขายเองนะคะ Isuzu All New 2020 ค่ะ กับลำนี้เลยค่ะ แฝดน้ากมลไปดูกันค่ะ มีอะไรเด็ด มาดูกันค่ะ สเต็ปโหลดนะคะ แฝดน้ากับหน้า 3 หลัง 5 นะคะ พร้อมนะคะ ล้อแม็กนะคะ TE นะคะ 2020 แบรนด์น้ากมลค่ะ มาพร้อมกับดุม iron bar นะคะน็อตแดงนะคะ มาดูยางนะคะ เราให้เป็นยาง Nitto นะคะ เป็น Nitto S นะคะ สเปคยาง 255/50 ขอบ 18 หล่อๆ แบบนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยกับฝามอนซ่านะคะลาย M Dynamic ค่ะ เงาแบบนี้เลยนะคะ นี่มาดูกันต่อนะคะกับที่โลโก้นะคะ เพจนี้นะคะให้ทุกคันนะคะนาเขาใจดีนะคะ จัดให้โลโก้นะคะไทเทแบรนด์กมลการยางค่ะ มาดูที่ด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ด้านนี้นะคะกรอบป้ายนะคะ เป็นกรอบป้ายไทเทค่ะ แบรนด์นะกมลอีกเช่นกันนะคะ มาค่ะ ด้านหลังหล่อๆแบบนี้นะคะ ถอดกันชนออกไปเลยจ้า มีพร้อมกับปิดตูดนะคะ แบรนด์นะกมลอีกเช่นกันนะคะ สีนี่เข้ากับรถมากๆเลยนะคะ พร้อมกับท่อนะคะ งานนี้อันนี้เป็นท่อไดนะคะ ลายใหม่ล่าสุดของแบรนด์ KM ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ กับช่องนี้ได้เลยจ้า หล่อๆทุกคันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ